คุณคะ เรื่องการเมืองเป็นสิ่งที่ซับซ้อน แล้วบางครั้งก็ทำให้รู้สึกท้อแท้ เราจะใช้หลักธรรมทางพุทธศาสนามาช่วยสร้างสังคมที่ดี และพัฒนาการเมืองได้อย่างไรคะ
เป็นคำถามที่สำคัญและจำเป็นมากครับ หลักธรรมเป็นเครื่องมือที่ส่งพลังในการสร้างสังคมที่ดีได้จริงครับ เราควรเริ่มต้นที่หลักธรรมาภิบาล ซึ่งก็คือการนำธรรมะมาใช้ในการปกครอง และการบริหารประเทศครับ
ช่วยอธิบายหลักธรรมาภิบาล ในมุมมองพุทธธรรม ให้เข้าใจง่ายขึ้นหน่อยได้ไหมคะ
หลักธรรมาภิบาลในพุทธธรรมนั้น ครอบคลุมหลายส่วนครับ เช่น ทศพิธราชธรรม คือธรรมะสิบประการของผู้ปกครอง จักรวรรดิวัตรคือวัดปฏิบัติของพระราชาผู้ทรงธรรม และอริยวัตรคือวัดปฏิบัติอันประเสริฐ ซึ่งล้วนเน้นเรื่องความยุติธรรม ความเมตตา และการบำเพ็ญประโยชน์สุขแก่ประชาชนครับ
การมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมเป็นหน้าที่ของพลเมืองทุกคน เราจะใช้หลักสติและปัญญาในการมีส่วนร่วมทางการเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไรคะ
เราใช้สติในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารอย่างรอบด้าน ไม่หลงเชื่อข่าวลือ และใช้ปัญญาในการวิเคราะห์ แยกแยะข้อมูล ตรวจสอบความจริง ก่อนที่จะตัดสินใจหรือแสดงความคิดเห็นครับ นี่คือการมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ครับ
เวลาที่เราต้องเลือกผู้นำไม่ว่าจะเป็นระดับท้องถิ่นหรือระดับชาติ เราควรใช้หลักธรรมอะไรในการพิจารณาเพื่อเลือกผู้นำที่มีคุณธรรมคะ
เราควรพิจารณาจากคุณสมบัติของสัตบุรุษ หรือคนดีเจ็ดประการครับ ได้แก่ หนึ่ง. รู้จักเหตุ สอง. รู้จักผล สาม. รู้จักตน สี่. รู้จักประมาณ ห้า. รู้จักการ หก. รู้จักชุมชน เจ็ด. รู้จักบุคคล ซึ่งผู้นำที่มีคุณสมบัติเหล่านี้ จะนำพาประเทศไปในทิศทางที่ดีได้ครับ
ถ้าผู้นำที่เราเลือกไปแล้ว มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม หรือมีการทุจริต เราควรใช้หลักธรรมอะไรในการรับมือกับสถานการณ์นั้นคะ
เราใช้หลักอหิงสา คือการไม่เบียดเบียน และใช้สัมมาวาจาครับ การวิพากษ์วิจารณ์ด้วยเหตุผลและข้อมูลที่ถูกต้อง โดยปราศจากอคติหรือความเกลียดชัง เป็นการใช้ธรรมะในการตรวจสอบอำนาจครับ
แล้วในส่วนของพลเมืองทั่วไป เราจะส่งเสริมให้เกิดความสามัคคี และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ในสังคมที่เต็มไปด้วยความเห็นต่างทางการเมืองได้อย่างไรคะ
เราใช้หลักสังคหวัตถุสี่ครับ ได้แก่ ทาน การแบ่งปัน ปิยวาจา วาจาอันเป็นที่รัก อัตถจริยา การบำเพ็ญประโยชน์ และสมานัตตตา คือการวางตนเสมอภาค ซึ่งเป็นธรรมะที่ช่วยเชื่อมสัมพันธ์ผู้คนให้เกิดความสามัคคีครับ
การที่เราเห็นความไม่เที่ยง หรืออนิจจังของการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง จะช่วยให้เราวางใจเป็นกลาง และไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ได้อย่างไรคะ
การเห็นอนิจจังของการเมืองช่วยให้เราตระหนักว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยครับ ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ การเมืองก็ไม่จีรังครับ การไม่ยึดติดจะช่วยให้เราไม่เกิดความทุกข์เมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการครับ
การที่ประชาชนมีความตื่นรู้ และเข้าใจหลักธรรม จะส่งผลต่อการพัฒนาการเมืองในภาพรวมอย่างไรคะ
เมื่อประชาชนมีสติและปัญญา พวกเขาก็จะสามารถเลือกผู้นำที่ดี ตรวจสอบการทำงานของภาครัฐ และมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้น ทำให้การเมืองมีการพัฒนาไปในทิศทางที่โปร่งใสและเป็นธรรมครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะ ดิฉันรู้สึกมีหวังมากขึ้นว่า หลักธรรมจะสามารถนำมาใช้ในการสร้างสังคมและการเมืองที่ดีได้จริง
ครับ การเมืองที่ดีเริ่มต้นที่จิตใจที่ดีของแต่ละคนครับ เมื่อทุกคนมีธรรมะเป็นเครื่องนำทาง สังคมก็จะเต็มไปด้วยความสงบสุขครับ โดยสรุปแล้ว การใช้หลักธรรมเพื่อสร้างสังคมที่ดีในการเมือง คือการนำธรรมาภิบาลมาใช้ในการบริหารประเทศ การส่งเสริมให้ประชาชนมีสติและปัญญาในการมีส่วนร่วมทางการเมือง และการเลือกผู้นำที่มีคุณธรรม โดยใช้หลักทศพิธราชธรรม และคุณสมบัติของสัตบุรุษ เพื่อให้เกิดความสามัคคี ความยุติธรรม และความสงบสุขอย่างยั่งยืนในสังคมครับ